เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Swords of Legends Mobile กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็ได้มีตู้ใหม่เข้ามาอีกแล้วนะครับให้เราได้ทำการสุ่มกันนะครับสำหรับสายชาวเกลืออย่างเรานะครับนี่เลยครับเป็นตู้ที่เรียกได้ว่าน่าจะเป็นตู้กระสอบทรายทั้งหมดเลยก็ว่าได้นะครับดูอย่างไปสวีเนี่ยกับอีกตัวหนึ่งนะครับนี่อันนะครับสองตัวนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่ามี skill ยั่วยุทั้งคู่นะครับแล้วก็เป็นสายกระสอบทรายทั้งคู่เลยด้วยแถมตัวนี้เนี่ยมีพวกดูดเลือดพวกอะไรพวกนี้ด้วยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าติดตามนะครับน่าใช้น่าเล่นเลยแหละเนี่ยสำหรับใครที่ยังไม่มีนะผมแนะนำให้สุ่มเลยนะเดี๋ยวมาดู skill กันก็ได้นะครับมาดู skill กันสักนิดนึงนะครับสำหรับตัวอั้นตัวนี้นะครับ skill แรกเนี่ยจะเป็นการที่ทำให้ศัตรู1ตัวนะครับโดน damage แล้วก็มีโอกาส 85% นะครับที่จะทำให้เป้าหมายติดยั่วยุยั่วยุคืออะไรยั่วยุก็หมายถึงว่า ทำให้ตัวละครฝ่ายตรงข้ามนะครับตีแค่ตัวเราตัวเดียวอะไรประมาณนี้นะครับเหมือนล็อกเป้าหมายให้ตีแค่ตัวเราแหละยั่วยุเป็นกระสอบทรายจ๋าเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะดีตรงที่ว่ามันมีกึ่ง damage ที่ค่อนข้างเอามาใช้ในการโจมตีศัตรูได้อีกด้วยนะครับมีดูดเลือดมีอะไรพวกนี้นะครับอ่ะมาดูที่ skill รองอันที่2นะครับ skill รองที่2อันนี้เนี่ยเมื่อโดน damage เนี่ยทุกครั้งที่เสียค่า HP 10% นะครับตัวเองเนี่ยก็จะได้รับ1ชั้นไอมืดไอสถานะไอมืดเนี่ยคืออะไรไอมืดก็คือเป็นสถานะที่แต่ละชั้นเนี่ยจะทำการเพิ่ม damage 10%และมีเอฟเฟกต์ดูดเลือดอีกด้วยนะครับเนี่ยที่ผมถึงบอกว่าทำไมมันถึงเป็นกระสอบทรายจ๋านะครับนอกจากมันจะมีฟื้นฟูเลือดแล้วมีดูดเลือดแล้วมันก็ยังมียั่วยุอีกนะครับซึ่งค่อนข้างครบด้านมากๆสำหรับกระสอบทรายตัวหนึ่งที่จะมีได้นะครับเอามาใช้ในทีมเนี่ยก็จะยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะส่วน skill ที่3นะครับดึงดูดเทพเนี่ย skill นี้จะทำให้ศัตรู1ตัวนะครับโดน damage แล้วก็ทำการฟื้นฟูค่า HP ที่เสียไป 30% และทำให้ศัตรูเนี่ยติดยั่วยุอีก1รอบนะครับเห็นไหมมันก็จะมีทั้ง skill 1และ skill 3เลยนะครับสำหรับพวก skill ยั่วยุต่างๆนะส่วน skill ปรับแต่งนะครับหรือว่า skill ที่ต้องใช้พวกสมุดในการปลดอะ skill นี้เนี่ยเมื่อเริ่มต่อสู้นะครับจะติดสถานะสาบศัตรูที่ค่า HP ต่ำสุดมองข้ามต่อต้านของฝั่งศัตรูนะครับแล้วเมื่อศัตรูที่ถูกสาบตายเนี่ยตัวเองจะได้รับทันที1รอบและ reset เวลา cooldown นะครับก็คือ skill 3ดึงดูดเทพนั่นแหละเนี่ยก็จะได้รับพวกฟื้นฟูค่า HP ที่เสียไปแล้วทำให้ศัตรูติดยั่วยุนะครับก็คือถ้าเกิดศัตรูที่สาบตายเนี่ยขณะเดียวกันมันก็จะย้ายสถานะนี้นะครับไปที่ศัตรูที่มีค่า HP ต่ำที่สุดตัวต่อไปแทนนะครับนี่เห็นไหมข้อดีมันอยู่ที่ตรงนี้นะครับสมุดปรับแต่งนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่ค่อนข้างดีเยี่ยมเลยแหละแล้วมาดูที่สมุดบ้างนะครับสมุดหรือว่าฉีเหลิงนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นสมุดที่มีค่าสถานะเมื่อโจมตีเนี่ยจะมีโอกาส 30% นะครับที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดตัวบาง 2 รอบ เมื่อติดคีนะครับก็จะมีโอกาส 30% ทำให้ศัตรูกลืน 2 รอบนะครับกลืนเนี่ยก็คือเมื่อโดน damage โดยตรงนะครับจะทำให้ฝ่ายโจมตีเนี่ยฟื้นฟู HP 10% ของ damage และคิดดูเอามาใส่พวกตัวแท้งพวกตัวมีดูดเลือดนะโอ้โหฮิวกันรัวๆครับทุกคนมันก็ประมาณนี้นะครับแต่พวกนี้เนี่ยใส่แท้งหรือใส่ฮิวหรือว่าพวกตัวมีดูดเลือดเนี่ยต้องเน้นพวกตัวติดพิษเผาไหม้อะไรพวกนี้นะครับเป็นหลักเขาเรียกว่าผ่าน damage นะครับแล้วก็ห้ามเลือดอะไรพวกเนี่ยมันจะทำให้พวกตัวแท้งพวกตัวกระสอบทรายเนี่ยเล่นค่อนข้างยากนะครับส่วนอีกตัวนึงเนี่ย ที่คนตามหากันค่อนข้างเยอะนอกจากตัวขุยนะครับก็จะมีตัวนี้นะครับดู skill นิดหน่อยละกันนะมา skill แรกนะครับก็จะทำให้ศัตรู1ตัวนะครับติดยั่วยุเหมือนกันแล้วก็มีโอกาสฟื้นฟู HP ด้วยนะครับของ damage ที่โดนนะถ้าทำให้ศัตรูเนี่ย1ตัวโดน damage ด้วยเพิ่ม damage 10% ของค่า HP แล้วก็ทำให้ตัวเราเนี่ยมีโอกาสฟื้นฟูแล้วก็ติดยั่วยุฝั่งตรงข้ามได้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ก็ถือว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างดีเห็นไหม skill มันก็จะคล้ายๆกันกับตัวอั้นเลยนะครับสำหรับ skill รองนะครับเมื่อโดนศัตรูโจมตีเนี่ยมีโอกาส 70% นะครับที่จะทำให้ skill ของตัวเราเองเนี่ยไอ้ skill ความลับนักปกครอง skill ที่3นะครับเวลา cooldown เนี่ยจะทำการลดลง1รอบแล้วถ้าเกิดติดคีเนี่ยจะทำการลดลงถึง2รอบเลยนะครับส่วน skill หลักนะครับ skill ที่3 skill ความลับนักปกครองเมื่อกี้นี้เนี่ยแหละที่ เป็น skill ต่อเนื่องมาจาก skill นี้นะครับทำให้ศัตรูเนี่ย1ตัวโดน damage ของ Max HP ของเรานะครับแล้วทำการมองข้ามป้องกันของศัตรูด้วยแบบ 100% นะครับและทำการฟื้นฟู HP 50% ของ damage เมื่อการต่อสู้เริ่มนะครับ skill นี้เนี่ยก็จะเข้าสู่การ cooldown ทันทีเนี่ยเรียกได้ว่า 2 ตัวนี้นะครับจะเป็นกระสอบทรายที่เป็นกระสอบทรายจ๋าซะทีเดียวนะครับมียั่วยุด้วยนะเลือดอาจจะไม่ได้เท่าขุยหรือไม่ได้อึดหนักแน่นขนาดนั้นนะครับแต่ว่า skill โดยรวมเนี่ยสามารถสวนกับฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยสำหรับ2ตัวนี้นะครับก็เหมาะกับทีมที่ต้องการเน้นพวก tank fighter แบบหนักๆนะครับส่วน skill รองอีก skill หนึ่งหรือว่า skill ปลดสมุดนะครับอันนี้เนี่ยเมื่อสังหารศัตรูนะครับ skill ความลับนักปกครองเนี่ยจะทำการลดเวลา cooldown อีก3รอบนะครับฟื้นฟู HP ให้ตัวเองอีก 20% โอ้โหคิดดูจะตายจะตายก็ฮิวจะตายจะตายก็ฮิวนะครับก็ถือว่าเป็น2ตัวที่ผมว่าน่าเล่นนะสำหรับทีมไหนที่ไม่มีแท้งนะครับแล้วแบบดวงไม่มากับตัวคุยจริงๆสุ่มยังไงก็สุ่มไม่ได้นะครับผมแนะนำให้สุ่มหา2ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับเสียดายว่าตั๋วสุ่มผมไม่พอนะถ้าตั๋วสุ่มผมพอผมเอาเลยนะครับเนี่ยตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับ EP นี้นะครับก็มาแนะนำตัวสายกระสอบทรายที่น่าสุ่มนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ